สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ เพื่อนๆหลายคน ใครนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นอับ ในตู้เสื้อผ้า แบบนี้นะ แบบที่เราแบบ ตู้เรามีเสื้อผ้าเยอะใช่ไหมมีตู้เสื้อผ้าเราเก็บเสื้อผ้าไว้เยอะ เสร็จแล้ว ทีนี้พอเราเปิดมามีทั้งแมลงสาบ อะไรที่มันเข้าไปในตู้เสื้อผ้าของเรา แล้วมันทำให้ มีกลิ่นอับนะครับ วันนี้นะครับ ฮีโร่มีวิธีการทำให้ตู้เสื้อผ้าของเพื่อนกลับมาหอม หอมแบบเสื้อผ้าซักใหม่เลยนะ กับห้องน้ำของเรานะครับที่มีกลิ่นอับก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ไปดูวิธีการทำกันเลย สำหรับวิธีการทำอุปกรณ์เรามีแค่นี้นะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ที่เพื่อนๆชอบนะครับ กลิ่นที่เพื่อนๆชอบ แล้วก็เกลือ นะครับ แล้วก็ถ้วยไว้ผสม แล้วก็ขวดน้ำ แล้วก็เชือก ตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะเขาจะมีความหอมในตัวของเขาอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ตัวเกลือเนี่ย ตัวเกลือตัวเนี้ย เวลาเขาไป อยู่กับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เขาจะมีคุณสมบัติในการดูดซับกลิ่น เพื่อไม่ให้กลิ่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มน่ะมันฟุ้งเกินไป นะครับ มาดูวิธีการทำกันเลย ไม่ยากครับง่ายๆ อันนี้ผมจะใช้วางในห้องน้ำก่อนนะ ลืมไปอันนึง ทิชชู่ครับ ทิชชู่ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะใช้ตอนไหน อันดับแรกนะครับตัดขวดน้ำก่อนนะครับ ตัดขวดน้ำได้แค่นี้ อันนี้ผมจะวางไว้ที่ห้องน้ำนะ แล้วก็นี่ผมจะวางไว้ตู้เสื้อผ้านะครับ แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ นี่นะครับให้เป็นริ้วแบบนี้นะ แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะกันเวลาบางทีเราอาจจะดึงเสื้อผ้าไปใช้ มันจะไม่ได้เปื้อนเสื้อผ้าของเรา ใช้เกลือนะครับเกลือทำอาหารเรานี่แหละเกลือแกง1ช้อนโต๊ะนะครับ แบบนี้นะ1ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็เพื่อนๆเท น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เทไปให้เขาท่วม ปริมาณของเกลือตัวนี้นะ เพื่อนเห็นไหม พอเขาโดนกันเขาจะมีปฏิกิริยาแบบนี้เลย โอ้โหแล้วฟุ้งแตกหอมมาก ขั้นตอนต่อไปนะครับ เพื่อนๆนำทิชชู่ ก็หน่อยหน่อยเย่ ทิชชู่ผมเป็นทิชชู่แบบดึงเนาะ จะใส่ขวดละ3แผ่นแล้วกัน ทิชชู่ตัวนี้จะมีคุณสมบัติในการช่วยเก็บความชื้นนะครับของ น้ำยาของเราได้นะครับ แต่อันดับแรกเราต้องคนให้เกลือเขาละลายก่อนนะ แต่เมื่อเกลือโดนกับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับเขาจะ ละลายเร็วมาก นำผมเอาทิชชู่นะครับทิชชู่3แผ่น3แผ่น เพื่อนๆจุ่มมันนะ ไม่ต้องเยอะนะครับ อันนี้ผมจะวางไว้ห้องน้ำนะ เพื่อนๆจุ่มแล้ววางไว้อย่างนี้นะครับ แบบนี้นะ แต่สำหรับในขวดนะครับที่จะวาง อันนี้เราจะวางในห้องน้ำนะ แต่ในตู้เสื้อผ้ามาดูกัน ผมทำทีแรกอ่ะผมก็เหลืองใช่ไหม ผมคิดว่าเราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไม่เยอะ ใส่ทิชชู่ใส่ปรับผ้านุ่มไม่เยอะแล้วก็ ใส่ในขวดปริมาณเยอะแล้วเสื้อผ้าเราจะได้หอม จริงๆแล้วนะครับ มันกลับกลายจากความหอม เป็นความเหม็นแทนนะครับมันหอมเกินไป ต้องเอาเสื้อผ้ามาซักใหม่นะครับ นะมาดูกัน ในขวดที่เราจะเอาไว้ในตู้เสื้อผ้านะครับเพื่อนๆใช้ ทิชชู่แค่2แผ่นพอนะ แล้วแผ่นแรกอ่ะเพื่อนๆใส่จุ่ม แบบนี้แหละ แค่พอดีพอดีนะครับ แล้วก็ยัดลงไป แผ่นที่2ให้เพื่อนจุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำเสร็จแล้วก็ยัดใส่นะครับ เนี่ย เพียงแค่นี้ ไม่ต้องใส่ให้มันเยอะนะครับไม่ต้องใส่ให้เป็นน้ำนะ แล้ว ถ้ามันเป็นน้ำอ่ะมัน จะกลิ่นอบอวน หนักมากถ้าตู้เสื้อผ้าเราไม่ใหญ่สัก 4-5 เมตรนะครับ อย่าไปใช้นะครับตู้เสื้อผ้าฮีโร่อยู่ที่ประมาณเมตรกว่าเนาะ ต่อไปก็ อันนี้เราจะมาห้อย ในตู้เสื้อผ้า เราต้องมีเชือก เส้นหนึ่ง ทำอย่างนี้นะทำตามฮีโร่นะ เอาเชือกเส้นนี้นะครับแหย่ไปในรูขวด แบบนี้แล้วก็ฝามาปิดเลย ไม่ต้องเจาะรูให้มันยุ่งยากนะครับ เนี่ยแค่นี้เราก็ได้ที่ห้อยแล้วเห็นไหม มีเชือก ไปวางกัน โดยในจุดเสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าขนาด ประมาณ1.60 เมตร ผมจะวางตรงกลางเลยนะผมจะห้อยตรงกลางนะครับ เนี่ยเห็นไหม สาเหตุที่เราต้องปาด ขวดข้างๆออก มันอาจจะมืดนิดนึงนะครับ แต่ว่าหอมมาก นี่ สำหรับใครที่มีเสื้อผ้าที่มีเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้เนาะ ไม่ได้ใส่ สามารถทำตามที่ฮีโร่ แนะนำได้นะครับไปวางตู้ที่2กัน ตู้ที่2จะเป็นเสื้อพนักงานนะครับในการทำงาน ผมก็จะไม่เน้นเท่าไหร่นะผมจะเน้นห่างๆหน่อย มัดไว้ห่างๆหน่อย แต่สำหรับใครที่มีตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆนะครับ ก็สามารถทำสไตล์แบบห้องน้ำก็ได้นะไปตั้งเอาไว้ก็ได้นะครับทำแบบนี้นะครับ เวลาเสื้อผ้าเราไปโดนใช่ไหมเห็นไหม มันจะไม่โดน เห็นไหมมันจะไม่โดน แล้วก็กลิ่นเขาก็จะฟุ้งกระจายออกมาได้ทั่วนะครับ สำหรับในห้องน้ำนะครับผมแนะนำให้วางในจุดที่ อยู่ใกล้กับชักโครกนะครับ อย่างเช่นที่สบู่ใช่ไหม เนี่ยวางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วกลิ่นมันจะขึ้นมา แบบหอมมากนะครับในห้องเนี่ย ไปลองทำตามดูได้นะครับวิธีนี้ได้ผลจริง ทำแล้วนะครับ ห้องของเพื่อนจะหอมมากเลย และในตู้เสื้อผ้า จากเสื้อผ้าที่มีกลิ่นเหม็นอับนะครับ มันจะหอมมากเหมือนเสื้อผ้าที่กำลังซักใหม่ๆเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายขอบคุณทุกการกดไลค์ติดตามนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ